สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะ ตอนบนลมเปลี่ยนทิศนะคะ เป็นลมตะวันออกค่ะ ส่วนภาคใต้เป็นลมตะวันตก การกระจายตัวของฝนก็ยังไม่มากค่ะ ฝนก็จะเคลื่อนที่ช้านะคะ มีฝนในช่วงบ่ายค่ำค่ะ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกภาค พรุ่งนี้ค่ะ เตรียมรับฝนนะคะ ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นเดียวกันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ลพบุรี สระบุรี และนครปฐมค่ะ ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ฝนก็จะมาในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ในภาคตะวันออกค่ะ บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักในระยะนี้ค่ะ และในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ร่องมรสุมค่ะ จะเลื่อนลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ทำให้มีฝนกระจายตัวเพิ่มขึ้นค่ะ แต่อาจจะไม่สม่ำเสมอนะคะ ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักอีกช่วงอีกครั้งค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ส่วนคลื่นลมนะคะก็มีกำลังแรงขึ้น และในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม มรสุมมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ ทางด้านรับมรสุมค่ะ ระยะนี้นะคะก็ยังไม่มีสัญญาณของพายุหมุนเขตร้อนที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ แต่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นได้นะคะ ในช่วงปลายเดือนค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย